อ่ะสวัสดีครับเพื่อน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พายุเข้าประเทศไทยครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้เรามาดูอินทผลัม ตอนนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่สองแล้วที่เขา เขาอยู่กับน้ำนะครับ มันก็อยู่กับน้ำแห้งๆน้ำน้ำน้ำตกน้ำแห้งบ้างน้ำท่วมบ้างครับ อย่างนี้มาสองอาทิตย์แล้ว จะเข้าสามอาทิตย์แล้ว อันนี้เป็นการคือผมก็อยากลองด้วยครับว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราให้อินทผลัมอินทผลัมเขาจมน้ำเนี่ย ระดับเนี้ยเขาจะมีชีวิตอยู่รอดไหนตอนนี้ก็ผ่านไปสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้ว เนี่ยมาดูอัปเดตครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ดนะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะ อันนี้เป็นต้นอินทผลัมที่ผมปลูกได้ประมาณสิบเดือนนะครับ นี่ครับดูสภาพครับจมน้ำ จมไปครึ่งอ่า คืออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดไหมนะให้เพื่อนดูก่อน ทำคลิปนี้เพื่อเป็น เป็นเคสกรณีศึกษาครับว่าถ้าเกิดต้นอินทผลัมเขาเขาแช่น้ำอย่างเงี้ย เขาจะรอดไหม เนี่ยฝนก็ยังพรำพรำอยู่ คือเอามาให้เพื่อนดูว่า เนี่ยต้นอินทผลัมอินทผลัมที่ผมปลูกไว้ สิบเดือนจะเข้าหนึ่งปี ธันวาคมนี้เขาครบถึงหนึ่งปีแล้ว เนี่ยสภาพเขาเป็นอย่างเงี้ย เพื่อนดู อันนี้คือน้ำ น้ำน้ำเป็นฝนนะฝนฝนตก แล้วท่วม ท่วมเนื้อที่คือเพราะพอผมปลูกตัวเนี้ยผมปลูกในที่นาไงแล้วผมก็ยกล่องมาอย่างที่เคยเคย ถ่ายคลิปเสนอไปนะครับว่าผมปลูกแบบไหนนะครับ เนี่ย ผมปลูกกับพื้นนาแล้วเอิญที่นาที่ผมที่เนี่ย มันเป็นที่เชิงไม่เชิงดอนนะเชิงลุ่มอ่ะพอฝนตกหนักมันก็จะน้ำก็จะขังนะครับแล้วผมไม่ได้ มีเครื่องสูบออกแบบทันทีทันใดครับผมทยอยสูบไงผมก็เลยปล่อยเขาท่วมอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกครับวันนี้อาทิตย์อาทิตย์ที่สามแล้ว ก็ต้องเดี๋ยวลองลองเช็คดูว่า สองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ยเขาจะเป็นยังไง เพราะนี่เป็นต้นอินทผลัมที่ผมปลูกด้วยเมล็ดนะ ถ้าเป็นเนื้อเยื่อผมคงไม่เอามาลองเสี่ยงนี้หรอก เพราะเนื้อเยื่อราคาแพงวันนี้เมล็ด ก็ลองลองลองเทสดูว่าเออถ้าเกิดเราปลูกแบบ กรณีเกิดเคสอย่างเงี้ยขึ้น เขาจะอยู่ เขาจะทนกับ น้ำท่วมอย่างนี้ได้ไหวไหมเพื่อนดู ชุดนี้มันชุด ที่บอกครับตัวนี้มันสิบเดือนนะเพื่อนดูเนี่ยโคนต้นก็ คือเขาไม่ยังไม่ท่วมยอดไง ก็เลยอยากลองเคสว่าเออกรณีไม่ท่วมยอดเขาจะตายไหม นี่ครับท่วมหมดทางนี้ ฝั่งนี้คือให้ดูเพื่อนชุดชุดนี้ร่องฝั่งนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแนวแนวแนวนี้ไปนะครับ เป็นชุดสิบเดือนนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือตรงนู้นนะครับฝั่งซ้ายมือนี้เป็นชุดอ่า จะครบปีเดือนตุลาคมนี้นะสิ้นตุลานี้ก็ครบปี ฝั่งนู้นจะเคยยกโคกสูงหน่อยฝั่งนี้ผมไม่ได้ยกโคกสูง เนี่ยดูเขาท่วมคออย่างนี้เลย เอามาให้เพื่อนดูกันนะ อาจจะเป็นเคสศึกษาว่าเอ้ย เขาจ้วมวันนี้เขาอาจจะไม่ตายก็ได้นะอันนี้ยังไม่รู้นะว่าเขาตายหรือไม่ตายนะเพื่อนให้ดูก่อน วันนี้เป็นแค่สองอาทิตย์เองเดี๋ยวหลังจากนี้ไป ต้มสามอาทิตย์สี่อาทิตย์เดี๋ยวก็คงดูครับว่าเขาจะ มีชีวิตอยู่ไหมนะ แล้วหลังจากรอดถ้าเกิดเขารอดไปเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้เป็นตัวเมียขนาดไหนเพราะผมเคยบอกว่าถ้ากรณีอินทผลัมนะเขาเขาเรียกได้น้ำเยอะ เราให้น้ำเยอะช่วงแรกๆอ่ะเขาโอกาสจะเป็นตัวผู้เอ้ยตัวเมียเยอะมากกว่าตัวผู้นะครับ อันนี้นี่คือฝั่งสิบเดือนนะเพื่อดูเดี๋ยวผมจะให้ดูเพื่อนดูฝั่งที่จะครบปี ตอนตุลาเนี้ยเนี่ยฝั่งนี้คือฝั่งนี้คือผมยกโค้งหน่อยเพราะฉะนั้นการท่วมเขาจะท่วมน้อยกว่าฝั่งนู้นนะครับเพื่อนเห็นไหม เขาจะมีดินดินคือให้เหมือนกับให้อากาศข้างบนข้างล่างเขาหายใจได้ เนี่ยมันท่วมนิดหน่อยฝั่งนี้นะ นี่ นี่มันยกโคกมามันก็เลยท่วมนิดเดียว เขายังมีเศษเขาเรียกส่วนที่เป็นดิน กับโคนต้นอยู่เนี่ย นะฮะ คิดว่าฝั่งนี้คงไม่มีปัญหาอะไรเขาคงรอดอ่ะฝั่งนี้แต่ฝั่งนู้นเนี่ยผมคงไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดไหม เนี่ยพอ พอเขาตั้งตัวได้เขาจะ โตไวมากนะครับอินทผลัม คือ ชุดนี้ของผม เนี่ยเพื่อนเห็นไหมแนวเนี่ยสองแนวเนี่ย ผมไม่ได้เคยใส่ปุ๋ยเขานะ ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยเพราะส่วนหนึ่งผมปลูกกับพื้นนาพื้นนาเนี่ย ดินเขาจะค่อนข้างจะ คือถ้าเกิดแห้งเขาก็เป็นร่วนซุยแต่ถ้าเปียกน้ำเขาเฉเขาจะเหนียว เพราะฉะนั้นดินเขาจะค่อนข้างจะจะจะชื้น ผมก็เลยไม่รดน้ำเขา นะเคยรดน้ำเขาคือช่วงแรกช่วงปลูกประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์แรกอะผมเพราะช่วงนั้นผมปลูกมันค่อนข้าง ดินค่อนข้างจะแห้งหน่อยโอ้หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยรดน้ำเลยปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะ ต้นอาจจะไม่โตเหมือนกับสวนอื่นๆที่เขาบำรุงนะเพราะผมปลูกแบบธรรมชาติ ไม่ได้ให้ปุ๋ย ไม่ได้ อะไรพิเศษกับเขาเลย นี่จะครบปีก็ตุลาคมนี้ก็ครบปีแล้ว เดี๋ยวก็รอ รอปีหน้าคิดว่าเขาคงคงแสดงเพศครับว่า ตัวเมียหรือตัวผู้เพราะผมปลูกอย่างนี้เพราะหวังอยากให้เขาเป็นตัวเมียเยอะไงให้เขาแบบรากเขาแช่น้ำอย่างเงี้ย อย่างที่เคยเสนอไปอยากให้เขารากแช่น้ำแต่ไม่ไม่ต้องการให้เขาจมน้ำอย่างนี้นะคืออยากให้เขามีร่องเนี่ยเป็นผมขุดร่องไว้เนี่ยเห็นไหมเป็นแนวร่องเนี่ยให้เป็นร่องน้ำให้รากเขาแจะน้ำตลอดเวลาคือความต้องการผมเป็นอย่างนั้นไงเพื่อให้เขามีโอกาสเป็นตัวเมียเยอะๆตัวผู้นะครับเลยทำแบบนี้ไป แต่วันนี้คือมาอัปเดตว่าฝนตกมาสองอาทิตย์แล้ว คือมันตกไม่สองอาทิตย์เราต่อตกสลับไปมาแต่ว่าน้ำมันท่วม แห้งแล้วก็ท่วมน้ำแห้งอย่างเงี้ยสองอาทิตย์แต่สามอาทิตย์แล้วเนี่ย เราจะมาดูอินทผลัมของผมว่ามันจะให้ดูก่อนว่าตอนนี้มันท่วมอย่างเงี้ยแล้วอีก หลังจากนี้ไปถ้าเกิดน้ำแห้งแล้วอ่ะเขาจะรอดหรือเขาจะตายยังไง เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อไปนะครับโอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ ก็จบที่ก่อนนะครับกับ การ อัปเดตคืบหน้าเจ้าอินทผลัมเพาะเมล็ดที่ผมปลูกเอาไว้ครับ กรณีที่เขา น้ำท่วมต้นนะครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับว่าถ้าเกิด อยากดูว่า ต้นอินทผลัมที่ กรณีท่วมน้ำนี้จะเขาชีวิตมีชีวิต อัปเดตต่อต่อเดือนต่อเดือนเป็นไงบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จบที่นะครับกับอินทผลัมเพาะเมล็ด กับการ ปลูกลักษณะรากแช่น้ำนะครับโอเคครับสวัสดีครับ